สวัสดีครับผมก็อยู่กับผมทาโร่นะครับ อ่าในเกมนี้ผมได้เล่นเป็นทางด้านของ Elsu นะแล้วก็เดี๋ยวจะมาแนะนำไอเทมสำหรับคนที่เล่นโซโล่นะครับแล้วก็รูปแบบการเล่นนะ ตัว Elsu เนี่ยเอาจริงๆมันมีประโยชน์กับทีมเยอะมากๆนะครับแต่หลายคนเนี่ยหยิบไปเล่นในการกดโซโล่แล้วมักจะติดการซูมพอสมควรนะครับมันทำให้การทำ damage เนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ต่อเนื่องแล้วก็เล่นกับเพื่อนร่วมทีมได้ยากมากๆนะครับ ตัว Elsu นะครับความสามารถของมันเนี่ยมีทั้งการใช้ trap เนาะแล้วก็ โจมตีด้วยระยะใกล้ไกลกลางได้หมดเลยนะครับก็คือแบบเล่นได้ทุกระยะในการเล่นเลยเนาะ ส่วนตัวของมันเนี่ย ตัวล้วงฝั่งตรงข้ามเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากนะครับเรียกได้ว่าแบบจับตัวยากมี skill หนีด้วยอะไรด้วยเนาะยืนเลนค่อนข้างเก่งมากนะครับพูดง่ายๆว่าแบบไม่ต้องมีใครมาเดินด้วยก็สามารถเอาตัวรอดเองได้ดีมากๆ ก็ยังไงเดี๋ยวเราไปดูที่เหลือในเกมแล้วก็เรื่องไอเทมอะไรเงี้ยเดี๋ยวไปอธิบายในเกมแล้วกันเนาะ อ่าโอเคไปครับ
Single day.
โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมกันแล้วนะก็ตัว Elsu นะครับโดยปกติเนี่ยผมจะเล่นเป็น สาย ดี พี เอส กึ่งๆแบบสามารถซูมได้อะไรได้ด้วยนะไอเทมที่ใช้นะครับก็จะเป็นอ่าทารอน อ่ามอร์นิ่งนะครับ ก็ทำไมถึงต้องเล่นแบบนี้ในช่วงต้นเกมนะทำไมถึงไม่เล่นมูรานะครับเอางี้มูรามันดีมากนะครับถ้าเราแบบได้ซูมใช่ไหม ได้ซูมเยอะในช่วงต้นเกมอ่ะมันค่อนข้างจะดีมากๆนะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราเล่นอ่ามูราเนี่ยแล้วเราแบบซูมไม่ค่อยโดนหรือ หรืออ่า ฝั่งตรงข้ามเนี่ยกดเลนเราเยอะนะครับเช่นแบบมาหลายคนอะไรอย่างเงี้ย เราแบบโดนต่อเลือดเยอะ มันจะทำให้เราแบบยืนเลนยากนะครับการออกทารอนมาก่อนเนี่ย สิ่งที่มันดีคืออะไรรู้ไหมมันมีดูดเลือดนั่นเองครับมันทำให้เราแบบสามารถทรงเลนได้ดีกว่าแล้วก็การที่เราแบบไปช่วยเพื่อนยิงเนี่ยมันทำได้ง่ายกว่านะครับโดยที่เราไม่ต้องอาศัยรอซูมเช่นสมมติอะ ผมซูมกดฝั่งตรงข้ามได้ใช่ไหม ซูมกดได้นะครับแต่ว่าทีเนี้ยพอเกิดไฟท์จริงๆอะแล้วเราจะไปซูมก็ไม่ได้ปะ เราก็ต้องเดินไปตีธรรมดาหรือแบบเราซูมกดเขากดเขาได้แต่เพื่อนไม่มาเล่นอะไรเงี้ยก็แบบไม่ค่อยมีประโยชน์นะครับ สู้สู้เอาเป็นว่าแบบเราแบบเพื่อนมาปุ๊บเราพร้อมยิงอะไรเงี้ย ดีกว่าปะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับไอตีปกติอ่ะมันโดนชัวร์ถูกไหม ถ้าเกิดเราซูมเนี่ยมันมีโอกาสโดนแล้วก็ไม่โดนแต่ว่าตีปกติอ่ะถ้ามันตีไปแล้วอ่ะคือมันโดนแน่นอนนะครับ อ่าประมาณนั้นเนาะเนี่ยอย่างจังหวะนี้นะครับฝั่งตรงข้ามเนี่ยเปิดทางด้านของ อา มังกรนะสิ่งที่ผมเดินก็คือเดินเข้ามาในตำแหน่งที่ตัวเองสามารถพร้อมยิงได้เลยนะครับ เราก็จะไม่โฟกัสที่เราแบบว่าจะต้องไปแบบซูมอย่างเดียวนะ เออ เราจะโฟกัสที่ว่าถ้าเลือกได้เราจะตีปกติก่อนนะครับ แต่ถ้าไปนอก fight นอกระยะเนี่ยเราอาจจะซูมกันบ้างเนาะ แล้วก็วิธีการซูมของผมเนี่ยก็เป็นซูมแบบสายโซโล่ก็คือเราจะไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบชาร์จนานอะไรมาก ไม่ได้เล็งนานมากนะครับ จังหวะนี้แก๊กเดินเข้ามาเห็นไหม เราก็เดินมาตีธรรมดาเลย คือถ้าเกิดเราอยู่ในระยะที่มันไกลกว่านี้ แล้วเรารอซูมอ่ะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือเราก็จะไม่ไม่ทันจังหวะกับแก๊กนะครับ ตอนนี้ซาต้าก็พยายามเอาแล้วนะ เห็นไหม ตัวเนี้ยมันมี skill หนีค่อนข้างจะดีมาก เรียกได้ว่าถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ยเข้ามาแล้วเข้ามาไม่ถึงเนี่ย ก็จะโดนมันไล่ไขกลับไปนะครับ กลายเป็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็จะเจ็บเองด้วย แล้วถ้าเกิดเขาเดินไปไกลเราเดินตามไม่ทันจริงๆ เราก็ซูมไปครับ โดนไม่โดนก็ก็ช่างมันเนาะ พยายามโฟกัสว่าแบบเฮ้ยเราไม่ต้องแบบโฟกัสว่าเฮ้ยเราต้องซูมให้แม่งโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้ย แล้วแค่หามุมยิงเหมือน carry ทั่วไปนะครับ เล่นกึ่งๆอ่าถ้าซูมได้ก็ซูม เออ ไม่ไม่ได้ห้าม ไม่แบบว่าเฮ้ย เออ ไม่ต้องซูมเลย พยายามไล่ตีปกติไม่ใช่นะครับ เราอาจจะซูมก่อนเข้า fight หรือถ้าเกิดแบบ มันแบบได้แน่ๆอะไรเงี้ย แล้วเราเดินไปไม่ทันนะครับ เราก็อาจจะซูมเพื่อแบบเติม damage ให้เพื่อนมันจะได้จบไวขึ้นอะไรเงี้ย ก็ได้ ก็ในเกมนี้นะครับ จริงๆก็เป็นเกมที่แบบ เล่นไม่ยาก คือเพื่อนร่วมทีมเล่นค่อนข้างดีนะ อย่างจังหวะนี้เขามาแบบด้านหลังนะครับ แล้วก็เนี่ยดูดิโดนปิดสี่นะ ก็โหผมโดนซาต้าบินเต็มๆอีกนะครับ flick ออกมาเขายังมี flick ตามนะ ก็เลยจะไปต้องแบบหันไปสวนแล้วก็แลกไปเลยนะครับ ป่าเราอ่ะเล่นด้านล่าง ส่วนส่วนอ่าทีมเขาอ่ะเล่นด้านบนนะครับ รูปเกมมันก็เลยแบบ เราก็ค่อนข้างที่จะยืนยากนิดนึง แต่ว่าเพื่อนเราอีกสองคนเนี่ยก็ไปเล่นกลุ่มด้านบนค่อนข้างดีครับ ถามว่าแก๊กดีไหมก็ยังยืนยันคำเดิมว่ามันไม่ได้ดีมากนะ แต่ตอนนี้เขาเล่นได้ค่อนข้างดี แล้วก็เป็นเกมนำด้วยนะครับ จริงๆเนี่ยแก๊กในเกมเนี่ยดึง carry ทีมนู้นไม่โดนเลยนะ ทั้งที่ carry ทีมนู้นเนี่ยเป็นตัวละครขาตายนะครับ แต่ว่า carry เขาอะทีมนู้นเนี่ยเล่นค่อนข้างจะดีมาก อ่านลายเดินอ่านอะไรแก๊กดีมากนะครับ ทำให้แก๊กเนี่ยไม่สามารถดึงได้ แล้วไม่ค่อยมีคนไปกันด้วยนะ carry เขา เรียกได้ว่ายืน safe ดีมากๆนะครับ เนี่ยอย่างอย่างเงี้ยผมก็พยายามไล่ยิงนะครับ เคลียร์วงเคลียร์ wave อะไรเงี้ยเรามีแบบ อ่าเรามีทารอนมันก็เด้งเลือดขึ้นมาด้วยนะ การโดนต่ออะไรเงี้ยมันก็ ก็แบบเหมือนแบบว่าพอเราโดนต่อเราสามารถแบบยืนทรงเลนได้ด้วยการแบบตีดูดเลือดกลับมาได้นะครับ แล้วพอเดี๋ยวเราได้ Morning เนี่ยเราเก่งเลยในเรื่องของ ดี พี เอส นะ เราเก่งเลย แต่ถ้าเกิดเราไปเล่นสายสายสายแบบมูลา แล้วก็อ่าถ้าแบบเกมนั้นแบบต้องตีเยอะอะไรเงี้ย เราก็อาจจะมูลาแล้วก็ทารอนเนาะ ใช่ครับ มันก็
No longer communicate.
<laughs> มันก็ดี มันก็ดี แต่ว่า ดี พี เอส เราจะต่ำกว่า แปลว่าอะไร แปลว่าถ้าเกิดเราได้ timing สองชิ้นเนี้ยแล้วอะ เราก็ยัง อ่อนน้อยกว่าสายนี้ ในเรื่องของ ดี พี เอส นะ แต่ในเรื่องของการซูมก็พอๆกัน
They share the same.
แต่ ข้อดีก็คือไอเทมมันมาไวกว่ามากๆนะครับ ไอเทมมาไวกว่ามาก แต่สายมูลาจะไปเก่งจริงๆก็ตอนมีดาบแดงเนาะ มอร์นิ่งจะไปเก่งจริงๆก็ตอนมีอ่า ดาบแดงเหมือนกันครับ แต่ช่วงแบบหลังจากแบบได้มอร์นิ่งมาแล้วคือมันมัน ดี พี เอส ดีมาก ตอนนี้ก็พยายามยิงนะ มีแข็งอยู่นะครับ แล้วก็หลบ execute ไปด้วยนะ แล้วก็น่าจะเล่นต่อได้นะครับ แล้วก็ซูมช่วยเพื่อนสักนิดนึงเนาะ ก็ไฟนี้จบสวยอยู่ครับ จากที่ผมโดนตอนแรกเนี่ยจริงๆผมมีแข็งรออยู่แล้ว ฝั่งข้ามเนี่ยโถมเข้ามาก็นั่นแหละครับ กดแข็งหลบซื้อ skill ไปได้เยอะพอสมควร ทำให้เขาแบบถลำลึกเข้ามาด้วยนะ ก็เป็นการล่อซื้อที่
Souls find
ที่เรียกได้ว่าแบบมีประสิทธิภาพเนาะในจังหวะเมื่อกี้
above these clouds.
ก็ไล่เคลียร์ wave ด้านล่างไปนะครับ ตอนนี้คือเรามีทารอนในเรื่องของการอ่าเด้งเลือดกลับมาเวลาที่เราแบบเจ็บจากการ fight เนาะ เราก็สามารถเด้งเลือดกลับมา แล้วก็วิ่งเข้ามาแบบฟาร์มแบบต่อเนื่องได้นะครับ ทำให้เราแบบไม่ต้องไปเสียเวลารีเลือดหรือว่าทำอะไรก็ตามนะ ตอนนี้อ่า jungle เราอยู่ด้านบน แล้วก็ค่อนข้างสูงมากนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจอ่ะตัดแดงไปเลย จริงๆ carry ตัดแดงอย่างเงี้ยใน timing แบบเนี้ยไม่ผิดนะ เออ ผมเป็น jungle ผมก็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 ไม่ได้อะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น rank ไม่สูงมากเพื่อนๆก็อย่าไปหาทำนะ อาจจะโดนด่าแล้วก็ทะเลาะกันได้เลยนะครับ ก็ต้องระวังกันนิดนึงนะ พอมี buff แดงเนี่ยตัวเรายิ่งเก่งนะครับ ในเรื่องของการ ดี พี เอส เนาะ เราจะสามารถไล่ต่อเขาแล้วก็ไล่ตีเขาไปได้เรื่อยๆนะครับ จังหวะนี้ทีมเขาอ่าทีมเราเล่นด้านล่าง แล้วก็เขาอยู่ด้านบนสองคนนะ อย่างนี้ผมไม่ไปการบน แล้วก็ตัดสินใจดันป้อมกลางเลยครับ ในเกมนี้ผมตั้งป้อมซูมน้อยมาก แต่ก็มีซูมบ้าง มีซูมบ้าง
One day we'll descend from the tower, see things
คือคือที่แบบว่าสายโซโล่อะผมอยากให้เล่นแบบนี้เพราะว่าเอ้ยจังหวะนี้เขาเข้ามาลึกมากๆนะ ยิงได้นะครับ เรามี buff แดงนะ แล้วก็เขาบินมานะ เพื่อนเราเยอะนะ ตีสวนไปเลยนะครับ ไม่จำเป็นต้องซูม ไม่จำเป็นต้องทำอะไรเลย ตีปกติมันก็ตาย แต่ไว้ว่าตีปกติมันก็ตาย คือคือที่เล่นแบบเป็นสายแบบเนี้ยทำให้เราแบบซูมได้ ดี พี เอส ได้เนี่ย เพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นแค่แบบ สมมติเราเล่น ดี พี เอส อย่างเดียว อ่า แล้วก็อาจจะออกออกไอเทมแบบ ดี พี เอส ไปเลยหนักๆ อาจจะออกเป็นทารอน นะครับ เป็นแบบว่า อ่า อาจจะไม่ออกมอร์นิ่งแต่อาจเป็นออกเป็นกรงเล็บเลยอะไรเงี้ย มันก็อาจจะ ดี พี เอส ดีจริง แล้วก็ไปออกมูลาอะไรเงี้ยแบบประหยัดของอะไรเงี้ยประหยัดเงิน มันมันก็ไม่เก่งนะอันนั้นอะ อันนั้นไม่เก่งนะครับ ดี พี เอส ไปเลยก็ไม่เก่งเพราะว่ามันจะซูมเบาเกินไป เพราะว่าซูมเราก็ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ ก็ถ้าเกิดเป็นสายแบบเนี้ย ถ้าเกิดแบบว่าเราต้องยืนเลนคนเดียวอะเราจะซูมเคลียร์ wave ได้นะครับ ซูมเคลียร์ wave ได้แล้วก็สามารถแบบซูมตอดก่อนเข้า fight ได้ พอถึงเวลาเนี่ยเราสามารถเอาตัวเองเข้าไปลึกอ่าใกล้ๆได้ เราไม่ต้องแบบซีเรียสใช่ป่ะ เพราะเรา ดี พี เอส เก่งด้วย เราไม่ต้องไปซีเรียสว่าแบบ เฮ้ย เราซูมแม่งต้องโดน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เว้ย ยังไงก็คือต้องซูมให้โดนอะ
I will fix you.
แต่อย่างเงี้ยก็คือแบบไม่โดนก็ไม่เป็นไร ซูมไป ตั้งซูมปุ๊บไม่โดนไม่เป็นไรช่างมัน ตั้งซูมปุ๊บอ่ะไม่โดนช่างมัน เราเราเราอยู่ใกล้ไง ถ้าเกิดเล่นก็ตีปกติได้อะ ประมาณนั้น เรียนเรียนง่ายว่าถ้าเพื่อนต้องการ damage เราพร้อม เราพร้อมจะทำ damage ให้เสมอนะครับ
Can only wander in sky.
คือถ้าไอซูมนานอะเราแบบเราไปซูมใกล้ๆมันไม่ได้เว้ย พอพอนึกภาพออกปะถ้าเราไปซูมใกล้ๆอะแล้วเขายัด skill มาเราเราไม่รอดนะ แต่เกิดเราซูมแบบไม่นานแบบประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เราปล่อยเลยอะ ไม่ต้องซูมเต็ม ไม่ต้องซูมแบบเต็มหลอดอะ
We have been wary of each other, but this barrier
แล้วโหเรียบร้อยดีโดนจับ ตอนนี้เรามี buff แดงด้วยนะ เราวิ่งไคได้นะครับ เห็นไหมว่าไม่ว่าจะเป็นแท้งหรือว่าอะไรมันก็ค่อนข้างจะแรงมากๆ ตอนนี้ก็ไล่ตีไปครับ ทีมตรงข้ามนี้ค่อนข้างเจ็บเลยนะ แต่เขายังเคลียร์ wave ไปได้นะครับ ก็เลยตัดสินใจมาโยกด้านล่างต่อนะ แต่เพื่อนเราเนี่ยเจ็บกันหมดเลยนะครับ ต้องระวังนิดนึงนะ เหลือแค่สามคนนะครับตรงนี้ ผมก็พยายามตีป้อมให้แตก แต่ว่ามันไม่แตกนะ ต้องเสีย ulti ออกมาก่อนเลยครับ แล้วก็เขามาเอาสุดนะ ก็พยายามยิงสวนนะครับ ยิงสวนอยู่นะ นิดเดียวแต่ว่าไม่ได้นะโหสุดท้ายก็ flicker ออกไปไม่ทันด้วยนะครับ แตกไปนะ จริงๆ จริงๆ ถ้าผม flicker ดีๆเนี่ยก็น่าจะหลบหลบ อ่า หลบเขาได้เนาะ แต่ว่าสุดท้ายก็ flick ไม่ทันนะครับ ตอนนี้เพื่อนเปิด dark เราก็เดินมาตี dark ได้เลยนะ ตอนนี้เรามีดาบแดงคือ damage เราเวอร์แล้ว ทั้งเรื่องซูมทั้งเรื่อง ดี พี เอส คือแบบเวอร์แล้วนะครับตอนนี้ ส่วนไอเทมชิ้นที่สี่ใช่ไหม อ่า ผมจะมีไอไอเทมกด กดที่แบบกดแล้วตีไกลขึ้นของ carry ครับ แล้วก็ไอเทมดูดเลือดใหญ่เนาะ ซึ่งซึ่งแล้วแต่เกม เฮ้ย โอ้โห ไม่คิดว่าเขาจะมีซาต้าอยู่ตรงนั้นนะ อ่า ชิ้นที่ อ่า ชิ้นที่สี่นะครับ ไอชิ้นที่ห้าดิ ชิ้นที่ห้าเนาะ ก็ก่อนก่อเกิดอะ ก็คือชิ้นชิ้นรองสุดท้ายนะครับ เพราะชิ้นสุดท้ายเราจะออกเป็นก่อเกิดกันใช่ไหม ก็ระหว่างดูดเลือดเนี่ย ก็เลือกนะครับ ดูดเลือดหรือว่า อ่า ธนูตีไกล ซึ่งถ้าออก อ่า ธนูกดที่มันตีไกลครับ มันก็จะดีในเรื่องของการแบบ ระยะยิงเนาะ ซึ่ง Elsu อะถ้าเกิดเล่นแบบนั้นนะจะตีปกติได้ไกลแล้วก็เก่งมากนะครับ แต่ถ้าเล่นแบบดูดเลือดดูดเลือดใหญ่เนี่ย มันก็จะทำให้เราแบบ อ่า มีโอกาสเซอร์ไพรส์เขาได้ เช่นเขามาล้วงเราไม่ตายอะไรเงี้ย เราสวนด้วยดูดเลือดใหญ่แล้วก็ไล่ยิงได้เลยนะครับ จบบ้านได้หรือเปล่า
ป้อมศัตรูแตกหมดแล้ว
ทำไมเวลาผม
จะถูก
ผมเล่นแล้วแบบ
เลนกลาง
ก่อนจบบ้านคือผมต้องตาย <laughs> คนไม่เข้าใจตัวเองเลยนะแบบจบบ้านคือผมต้องตายก่อนอะ เฮ้ยแวนการ์ด ของแวนการ์ดตีแบบนี้ อันนั้นจะจบบ้านนะครับ จริงๆถ้าแบบยื้อไปแบบไกลๆกว่านี้ผมน่าจะแบบ มีโอกาสได้คะแนนเยอะกว่านี้นะแต่ว่าไปพลาดสองช็อตสองช็อตนั้นก็เลยแบบ น่าจะได้ประมาณคะแนนอันดับสามเนาะ แต่ก็ทำได้ดีอยู่นะในเกมนี้นะครับในเรื่องของการรับเลนที่ฝั่งข้ามมาถมเลนบนค่อนข้างจะบ่อย แล้วก็เรื่องของการแบบเติม damage กับเพื่อนก็ทำได้ค่อนข้างดีในตานี้นะครับ อ่าดูเรื่องของ damage กันนิดนึงนะ เอ่อ damage ค่อนข้างดีเลยครับอ่ะยังไงก็ประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยยังไงเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย